เปลี่ยนบรรยากาศมาชมเหรียญที่มีมูลค่า หลายล้านนะครับ ให้บรรดาญาติธรรมได้ชมกันเหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดง ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกของ หลวงปู่ฝั้น หรือพระอาจารย์ฝั้นอาจารโรเป็นพระสายป่านั่นเองนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีราคาสูงที่สุดในบรรดา เหรียญของพระสายป่านะครับโดยเฉพาะที่เป็นเนื้อทองแดง สิ่งที่อยากจะให้บรรดาญาติธรรมได้ ดูกันนะครับ สิ่งที่จะต้องดูสำหรับเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นก็คือตรงลูกตาทั้งสองข้างนะครับทั้งข้างขวาและข้างซ้ายก็จะมีความคมชัดนะครับ ส่วน ขนแมวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ที่อยู่ช่วงนี้นะครับที่ขีดลงมา กับ ตรงคางตรงนี้นะครับ ก็จะ ไม่ค่อย ชัดเจนนะครับเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่ปั๊ม ช่วงแรกๆนะครับก็อาจจะยัง การชำรุดหรือการ ที่จะไปขัดนี่ก็คง ยังไม่มากนักนะครับก็เลยทำให้ เราก็อาจจะเห็นแต่จะเห็นไม่เด่นชัดมากนักนะครับสำหรับเหรียญ ทองแดงนะครับ โดยส่วนใหญ่คนก็จะไปดูที่ตัวหนังสือบ้างนะครับไปดูที่ ทั้งในซอกหูว่ามีเส้น ไหมนะครับ นั่นก็เป็นส่วนที่เราถูกปลูกฝังมานะครับแต่สำหรับ ผมเองนะครับ ผมดูแค่จุดเดียวพอ ผมดูแค่จุดห่วงนะครับ ถ้าห่วง เล็กกว่านี้ หรือไม่เหมือนนี้ ตีเก๊ได้เลยครับ ไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปสนใจว่าจะมีอะไรอยู่ในองค์พระนะครับ ไม่ต้องไปสนใจว่ามี ตำหนิทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ใน เหรียญทั้งหมดนะครับ เราดูที่ตรงนี้จบเลยครับถ้าคนดูเป็นดูจนชำนาญแล้วนี่ ก็ดูที่ตรง ห่วงแค่นั้นเองนะครับรูเจาะของห่วงก็สามารถที่จะ รู้ทันทีว่าแท้ไม่แท้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่อยากจะนำมา ให้บรรดาญาติธรรมที่เข้ามารับชมกันให้มีความเข้าใจในเบื้องต้นก่อนสำหรับเหรียญของ หลวงปู่ฝั้นหรือพระอาจารย์ฝั้นนะครับ ด้านหลังนะครับเราก็จะมาดูที่ตัวหนังสือความคมชัดที่ตัวหนังสือนะครับ เราก็จะมาดูว่าด้านข้างๆก็จะเป็นลักษณะที่ มีเส้น รอบนะครับรอบเหรียญนะครับอันนี้เป็นเหรียญ ที่ เขาเรียกว่าเหรียญรองปั๊มนะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญทองแดงก็ดี เหรียญทองคำก็ดีหรือจะเป็นเหรียญเงินก็ดีเขาเรียกว่าเป็นเหรียญรองปั๊มกันสำหรับเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นนะครับ ก็อยากจะนำมาให้บรรดาเพื่อนๆญาติธรรมที่ สนใจนะครับ ใฝ่ที่อยากจะศึกษาเกี่ยวกับเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นกัน ให้มีความเข้าใจ ให้ดูด้านหลังของเหรียญนะครับรูเจาะของเหรียญ ถ้ารูเจาะนี้เล็กนิดเดียวนะครับ ก็ จบเลยนะครับเพราะเท่าที่เห็นโดยส่วนใหญ่ก็จะ เอานำมาให้ชมกันนี่ก็จะเป็นรูเจาะที่เล็กนะครับ ถ้าเป็นของแท้ๆจะมี รูเจาะที่ อยู่ในเกณฑ์ที่พอดีพอดีนะครับไม่ได้เล็กจนเกินไป นะครับแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปกำลังพอเหมาะสำหรับทำห่วง จึงถือโอกาสนี้นำมาฝากนะครับสำหรับ เพื่อนๆญาติธรรมที่สนใจในการ รับชมสำหรับเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นหรือหลวงปู่ฝั้นของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ถือโอกาสนำมาฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ